ดูวิธีการขนย้ายรังต่อนะครับ
เตรียมเสียกไว้นำบ่นี่ ฮะ
เอาไปตัว
เนี่ยตัดเอาเสียกฟางมาบัดนี้ ปลาถ่าย
แล้วว่าหาแตะยัดเนียนก็ดอก
ปลาถ่ายนี่ก็ได้
กันไว้ครับ
ตัดตัดตัดเสียกนี่เอา
หลังจากตัดตัดมาจากต้นไม้สูงนะครับพูนนะครับเป็นมือตัด วิถีชีวิต วิถีคนอีสานบ้านเฮาครับ เป็นย้ายรังต่อโดยที่บ่ได้ฆ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เอาไปเลี้ยงครับ
คือมือสองมือมันจะสิทำงาน
อืม ไปไหนกัน
ไปใหม่นี่คือบ่ทำกัน
สุดยอดครับสุดยอด
คือเมาอยู่ เมาอยู่บ่ทำงานเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยไปก่อนบ่
กด
ปลาถ่ายท้ายนี่ก่อนก็ได้
จัง
มันสิมาอีกทางหนึ่ง
ติดตาม
เอาไปพร้อมกันก็ได้ เพราะว่าตัวนี้คือบ่บ่
บ่มันไว้คนละหม่อง
บ่มีทุนหยังเออ